ครับตอนนี้ก็มายามตุ่มนะครับ อยู่ซี่เด้อครับพี่น้อง โอ้น้ำบกแห้งครับพี่น้องนี่นี่ก็พาพี่น้องไปลุ้นไปเบิ่งนำกันครับ บกแห้งอยู่ครับ
โอ้ยจะมีหยังดอก มันก็ลงมาใส่นี่
โอ้หม่องนี้ก็มีทางลงดอกบ่บ่ฮู้ว่า ว่าจะลงมาใส่ทางพี่แล้วว่าแต่บ่มีทางนะ
เอาลงเอาลงมานี่เขาลงนี่ใกล้ๆกัน
เออ
โอ้ยมีหยัง
นะเบิ่งพญาย่อยามรอบครับ บ่ได้
น้ำบกวิดเบิดแล้วล่ะนี่คือหอยนี่
เห็น กันมาดนแล้วครับนี่กำลังมาพ้อกันอีกแล้วนี่ครับ
นี่
รอบ
น้ำบกวิดรอบเบิดล่ะ
เออ
เอาขึ้นไปก่อนย่านหนูขุบมัน
โอ้
มันถือบักหอยนี่ นี่ถือบักหอยย่าน
เออ
โอ้ยบ่มีหยังพอโตดอก
บ่มีหยัง
เอาเอาว่าไว้
โอ้หลบใหญ่
รอบใหญ่
เอาวงล้อรถตัวเก่านั่นบ่
บ่อันนี้เฮ็ดใหม่
เห็นไหม
ตัวเก่านั่นน้ำท่วมอยู่พูนพุ่น
เออ
บ่หันลงเอา
<laughs>
ย่านน้ำ ย่านน้ำหรืออันนึงก็ถึงไปโคกว่าหั่น
อืม ก็บกแห้งแบบนี้ก็ คืนหนึ่งกับสองคืนก็บกวิดหมดแล้ว
วิดเบิดว่า บ่มีหยังดอกนี่
สิกู้ไปบ้านวัน
บ่เอาขึ้นไว้นี่ก่อน
ให้น้ำมันนิ่งก่อนเนาะ
นี่ครับ แล้วลงใส่ในโป่งนั่น มันถือพระต้องกายไงตัวหนึ่งตัวนี้ เอาขึ้นไว้นี่ก่อนขึ้นไว้นี่ละ
อืม
บ่มีหยังดอก
สองหลังเท่านี้นะ
นั่นหลายนั่นก็อยู่โคกนั่น
โอ้ทั้งโคก
เออขึ้นไปบนหันบนต้อใหม่มัน
เออ อุ่นป่าบ่อนหลายเนาะ
ก็บ่หลายก็จะใส่หม้อนี่คือหยัง
ต้องสุดถึง นี่ว่าจะเอาเหือมาใส่ตุ่มข้างเลิกๆมันไหม
เออ ใส่บนนี่เดินเดินเดินบนนี่นี่นี่บนป้าบนบ่อนี่ใส่อุเป็นแป้นนี่คือหยังนี่
เออ เอา เฮ้ยโป่งนั่น เอาขึ้นหมู่บ้านไว้แล้วก็หาหมู่ว่าท่าน
เออหาหมูเอามา
อืม
ไอ้ไอ้ ตุ่มใส่นี่นะจะจอบลงมานี่
เออพูนทางพุ่น
หลังหนึ่งอยู่นี่หลังหนึ่งหลังใดถือดี
เออ เรื่องลางทางนั้นอันนี้บ่เคยถือนั่น
อืมมันมันบ่แป้นเด้
อืมมันบ่แป้นนี่ดี
ถ้านี่จะลงไปใส่บนหันเด้อนั่นวางหัน
เออนั่นแหละ
ครับข่อยเอาเหี้ยมาเข้าใส่ดอกเดินเดินมานั่นมันเป็นแต่ใส่ดีคือหยัง
เออเออเนาะ มัดเสือกโยงลง
เออเสียกโยงลง
มองมองได้มองมีทรายบ่ทางพุ่นแม่นบ่
ก็มันมีทรายนี่แล้วนี่มันก็เดินบินทรายดีคือหยังนี่
เออเนาะ
ใต้ใต้ใต้ป้ายใหม่ตัวนี้ลง
อืม
บ่คือดอกครับพี่น้องเอ้ยเพิ่น
เออก็คือ
น้ำบกวิดรอบ
มื้อนี้บ่เห็นภูผาดอกภูผาบ่ได้มาดอก
แล้วผู้ผาเขา เป็นรอบบ่ถือบ่มา
เออ
รอบบ่มาเลยเศร้ามา
ตอนนี้ก็ไปย่ามตุ่มครับย่ามตุ่มปลาขาว
ทีก็ถือตุ้มเพิ่นพุ่นละ
มายามตุ่มอีกแล้วครับ มาลุ้นเบิ่งนำกันครับสิถึกบ่ครับ นี่แหละตุ่มครับที่เห็นดำๆนี่นะครับ น้ำบกครับ มื้อนี้ก็ประมาณคืบหนึ่งแหละครับที่บกคืนหนึ่งครับ กับมือหนึ่งกับคืนหนึ่งก็ประมาณจาก ศอกหนึ่งแหละครับ ตอนนี้ก็ จะลงไปยามเมืองครับจะถือว่ามัน ถือบ่น้อมันนี่มานบ่ มันคือมันเต้น เออครับนี่ อืมครับ มื้อนี้ได้ปลาปลาเก่งนะครับนี่ปลาเก่งเขาครับ นี่ครับ ปลาเก่งปลาเก่ง มีปลาสอยบ่หลายปานใดนะครับมันเข้าปลาเก่งครับ กันเข้าปลาเก่งก่อนแล้วปลาน้อยบ่กล้าเข้านะครับ เออหมานแล้วตัวครับ อืม ก็ได้แน่นะครับ ครับไปเบิ่งหลังนี้ก่อนอีกก่อนครับ ไปใกล้ๆกันนี่ครับ มาในบ่หลังนี้ครับ มาเบิ่งกันครับ นี่ หลังนี้ก็ถึกหลายอยู่พี่น้อง ครับหลังนี้ก็เข้าคือกันครับ หลังนี้มีแต่ปลาสอยเลยครับ หลังนี้ก็มีแต่ปลาสอยครับพี่น้อง นี่ ครับ พี่น้อง นี่ได้หลายอยู่ครับ ครับพยายามเบิ่งหลังนี่ก่อนครับ บ่เคยเข้าเลยครับใส่ในปลา มาเบิ่งอีกก่อนครับ มันบ่เข้ากับที่ย้ายมาแล้วครับ มันเอียง บ่หมานครับ นี่ครับ หลังนี้ก็ได้ปลาเก้งนำครับ หลังนี้ถึกหลายครับ ปลาสร้อยครับ ถึกดีอยู่ครับ ครับมีอยู่หลังนี้เลยครับนี่ บ่ทันถือจักเทื่อครับใส่จนในปลาบ่เข้าเลยครับ ถ้าใส่มองแป้นๆนี่มันเข้าดีอยู่ครับเนาะ เต้นอยู่ นี่แต่ปลาสดๆเลยครับ พี่น้องเบิ่งแล้วกดไลค์กดแชร์ ซับสไครบ์กดติดตามให้นำแหน่เด้อครับพี่น้องเด้อ ครับ ครับมื้อนี้ก็เตรียมเหยื่อมาพร้อมเลยครับนี่ ครับ เหยื่อข้าวสุกเด้อครับข้าวสุกข้าวเย็นก็ที่มันเหลือครับ ที่เรากินบ่หมดมันเหลือก็ เอามาผสมกับหัวอาหารกับ ขนมปังครับ นี่ก็สิ เตรียมปลาก่อนครับ เออ ดีอยู่ครับ ดี โอ้ตุ่มตัวนี้ส่งสิเทยากอยู่เด้อนี่ครับ เทไปได้น้อนี่เนาะ ต้องปีนทางนี้แหละครับ เทใส่คุสิง่ายอยู่ครับ อืม เออ ได้แล้วสองโลครับ อีกลังนี่ครับ อันนี้ปลาเก้งถือตัวหนึ่งครับ กับปลาสร้อย ปลาเก้งโอ้ปลาเก้งมาเข้าตุ่มตัวครับ เก้งเริ่มเข้าตุ่มแล้วอืม ได้หลายตัวพี่น้อง นี่ ได้หลายเลยครับ โอ้เกือบจะหอดสามโลเลยเด้อพี่น้อง ตอนนี้ก็ที่ใส่ไว้ครับ ใส่ไว้ขึ้นครับ เตรียมเหยื่อมาพร้อมแล้วครับนี่ อืม ยามทุ่มมือครับพี่น้อง โอ้เซน้ำไว้เลี้ยงมันบ่ให้มันตายครับ ใช่นี่ นี่หนึ่งหลังนะครับ พี่น้องเบิ่งแล้วกดไลค์กดแชร์ครับตะไคร้กดตามนำเด้อครับพี่น้อง ให้พี่น้องติดตาม ชมคลิปต่อไปด้วยครับ หาคลิปมาให้พี่น้องเบิ่งไปอีกเรื่อยๆนะครับสำหรับมื้อนี้ก็ ขอลาไปก่อนเด้อครับตอนนี้ก็สิไปใส่ไว้ครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ